สวัสดีครับ สวัสดีงามๆกับพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คนครับ แลงนี่มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็ถึงเวลาครับที่น้องซุนฮีจะมาเนี่ยกับข้าวพื้นเมืองของกินดีๆลำๆนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องได้พอกันคู่คู่คู่คนนะครับ ว้า วันนี้มาฮ้อนใบฮ้อนเงาฮ้อนใบฮ้อนบดฮ้อนอย่างปลาล่ำปลาเหลือเนาะโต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 ตายตายตายถ้าเป็นจะอีตลอดปีนะ โมโหเนี่ยจะได้แล้วเนาะโอ้สุดยอดความฮ้อนครับ แตงนี่กับพอน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามน้องซุนฮีด้วยนะครับน้องซุนฮีก็จะมาเนี่ยของกินดีๆล้ำๆให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันกูแรงครับหลังจากตัวไม่แรงครับแบทไปทางภาคอีสานน้อยหนึ่งครับแรงนี่น้องซุนฮีกลับมาหาตั้งเหนือแล้วเนอะครับ อยู่หน้าเตาก็ฮ้อนเหงื่อก็ออกเนาะยังเคยหันน้องซุนฮีกินข้าวนะเหงื่อไหลปัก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 โตนี่เริ่มไหลแล้วครับนี่ อู้นะครับมาเอามาขอวัตถุดิบกันครับ นี่แหละครับของกินของน้องซุนฮีแรงนี่เนาะครับเนาะ หน่อไม้ส้มครับ ไปกาดมาบอกหูจะเอาอย่างมากินครับหันหน่อไม้ส้มมีอยู่หั่นถุงสองถุงเนาะก็เลยซื้อมาให้ครับพอดีไก่กับแจ่ส่งแข็งอยู่หั่นขานึงครับนี่นะจะมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะครับนี่นะ สุดยอดนะครับของกินเมืองบ้านเฮาเนาะนี่นะวันนี้สุดยอดครับ ช่วงนี้กับมานจีนมานปลาตันเน้อครับพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยจึงเหมือนมีผักมีหญ้ามากันมากอยเนาะ <laughs> แต่วันนี้บักเกเอลครับวันนี้ฮ้อนเหลือเกินครับ ฮ้อนเต้นะทูทูฮ้อนใบฮ้อนบอดฮ้อนอย่างปลาล่ำปลาเลีย ทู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 ตาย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 เน้อ นี่ครับน้ำพริกแกงของเขาเนาะอย่างแกงของเขาก็มีพริกหนุ่มหรือพริกจินดาแดงนะครับ แกนหอมป้อมหรือลูกผักชีนะครับ จะไคร้หรือตะไคร้ขมิ้นขมิ้นหรือขมิ้นนะครับนี่ก็ หอมเตียมหอมเตียมหรือกระเทียมนะครับหอมแดงกับหอมแดงเนาะแล้วกะปิแล้วก็น้ำปลาร้านะครับเดี๋ยวจะมาใส่เนาะน้องก่อนมาน้องซุนฮีก็จะมาขอตำน้ำพริกกันเลยครับก่อนอื่นกกไก่ก่อนเนาะกกไก่ก่อน โถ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  ตายตายตายเนอะ จ่วยกาไฟเจมกระตึงได้นะครับโต กาไฟไถเชียงนักเนาะเปิดพัดลมกันหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ากันใจของครับ ฮ้อนเกินนะสามวันมานี้นะครับโอ้โห บ้านฝนกระตึงบัดโตกครับ บ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกกันก็ นะครับกกกลมใหญ่ๆนี่เขากินคนเดียวเมียกินจะได้ แกงส้มเออแกงหน่อไม้ส้ม ยาวๆกันไปครับวันนี้ พ่อแม่พี่น้องได้ยังกันกินแรงของครับนี่นะ โอ้ ไปลืมนะพอเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วกดไลค์กดแชร์นะไปบอกกดไลค์กดแชร์กับของเจ็บต้องเด้อ <laughs> โอ้โห ออกแดดพอได้อะแล้วมันจะไปแยะนาได้ว่านี่ ฝนก็ตึงบ่ตกไม่เลี้ยง บ่ขอบ่ขอสักแสนห้าบ่ของ่างฟ้างลงมาหลาบวันนั้นแล้วครับ หลาบที่พายุลิ้วขึ้นแล้ว <laughs> หลับไปหลับเงานี่ครับตำน้ำพริกกันเนาะ นี่แหละน้ำพริกของเฮาครับ โจงลงโคกไป น้ำพริกกับเวลาเครื่องแกงของเฮามันก็บ่จะเหมือนกันกุตี้นะครับ ก็ลองเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยเนอะ ถ้าบัดล้ำฮึเตะครับ แต่มาให้ จะมีเชื้อโรคเฮาล้างอยู่ประจำนี่ห้องครัวนี่เฮาเนี่ยเฮาถึงหู้ ขอขอบคุณนายอำเภอเสริมงามด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาน่ากินมากนี่นะ ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปย่างกินให้ได้ได้กินได้ทานกันครับ จะขอบคุณทั้งอำเภอถ้ากดไลค์กดแชร์ให้น้องซุนฮีเสียงๆนะ นี่ครับตำน้ำพริกไปนี่เอาใส่ข้าวมิ้นไปมันก็จะเหลืองจะหอมเหมาะนะครับนี่นะ ต่อเตอะครับนี่ นี่นะครับน้ำพริกของเฮาเนาะ โถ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  ไผ่ไปออกไปโซะว่าหากินนะครับช่วงนี้ฮ้อนเหลือเกินนะครับระวังเป็นลมเป็นแรงเนอะ ความปรารถนาดีจากน้องซุนฮีนะครับโอ้ฮ้อนล่ำไปแต่ น้ำพริกของเฮาพอนี้ครับนี่ เหมาะนะครับลองเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยด้วยครับนี่ ถ้าบัดล้ำขึ้นเตะครับ โอ้นี่ เหลืองดีเหลืองงามกว่าครับนี่ สูตรของน้องซุนฮีนะครับนี่นะไปเอามาแกงหน่อส้มกันเลยครับ นี่แหละครับน้ำเดือดเนาะเราก็ควดน้ำพริกมาใส่ครับนี่ น้ำล้างโคกเห็นน้อยครับ ฟ้ากำลังห้องแล้ว ฝนจะตกแล้วแน่นอนตกแน่นอนมานี่ เอากับฝนเนอะแววลมเอาบะเฮ็บนะ <laughs> นี่ครับนี่ อีจ้า โอกาสีสันน้ำพริกนะครับ นี่ก็น้ำห้าลงไปเนาะ อืม ตัวไปได้ ไก่พันธุ์นะครับนี่นะไก่พันธุ์ไก่พันธุ์มันจะสุกง่ายนะครับนี่นะ นี่ครับนี่ ไก่พันธุ์ก็จะเปื่อยง่ายแต่ไก่เมืองหน่อยเนาะ เราก็ใส่ไปพร้อมกันเลยครับพร้อมกับหน่อไม้ส้มนะครับนี่นะหน่อไม้ส้มนี่เขาก็เอาไปต้มน้ำออก ต้มน้ำส้มๆมันออกเห็นน้ำนะครับแล้วก็มาล้างน้ำเห็นเนาะ มันจะสุกจับเบ๊ะเตะไว้นะครับนี่นะ นี่ครับ สีสันนี่พอเตอร์ นี่นะครับนี่ กวนไปเถอะมันจะแกงใส่ปลาดุกเนาะ มันจะขาวเถอะครับนั่นฟ้าห้องขลุ่มขลุ่มขลุ่มแล้วนั่น นี่ครับแกงละไว้นี่เนาะวันนี้น้องซุนฮีก็จะมีเมนูแหนมไหมเมนูนะครับมามาพอกันเนาะเป็นเมนูอย่างครับ กุ้งฝอยก็อยู่ในตู้เย็นเนี่ยแต่เมื่อแต่เมื่อนะครับไม่ใช่กุ้งสดนะครับเนาะวันนี้น้องซุนฮีจะมาทอดใส่ไข่ให้เมียนะครับสี่ภรรยานะครับนี่นะ นี่นะครับนี่ ทอดไข่ใส่ใส่กุ้งครับ เอาทอดแบบเมืองๆนะครับบ่ต้องเอาไปใส่โซดาบ่ต้องไปใส่ไอ้ แป้งกรอบนะครับเอาแบบเมืองๆนะ เมืองๆนี่เลย นี่ก็จะเป็นน้ำซอสที่ผมผัดกะเพราผัดข้าวผัดผัดซีอิ๊วนะครับนี่จะมีอะไรอย่างนั่นกับ น้ำมันหอย ไอ้ซีอิ๊วขาว โอ้ลืมเหียละหัวเนาะเนี่ยไปเมินแล้วเนาะแต่พอร้านก็ไม่ได้เปิดเดี๋ยวนะครับ <laughs> นี่ครับมาคนนี่ครับนี่ เหมาะนะครับเมนูนี่ ที่ไฟจะเอากรอบกะ ไปใส่แป้งกรอบกับไอ้โซดานะครับมันจะกรอบแต่อันนี้ผมเอาแบบเมืองๆครับแบบเมืองๆเลยเสียดายผมมีไข่ไก่บ้านครับไข่ไก่แจ้ไข่ไก่บ้านเนาะ นี่ครับ มาเอามาทอดกันครับนี่นะเมนูแหนมของน้องซุนฮีแรงนี่ครับนี่ นี่ครับพอสีสันโนเตอร์ครับ น่ากินก็เหลืองเนาะนะครับ น้องซุนฮีก็ง่ายเตามาไว้ได้เป้เนาะเพราะว่านี่ก็จะตั้งกระทะ ไปทอดไข่แล้วเนาะ ทอดไข่ก่อน กระทะนี่อันอันนี้มันบางนะครับ บางนะ ผมก็ลดแก๊สลงให้น้อยครับนี่นะ ลดแก๊สลงให้น้อยเพราะกระทะนี่มันบางเกินครับ ใส่น้ำมันไป นิดหน่อยครับนิดหน่อยน้ำมันนะ นี่มันห่อนเร็วครับกระทะนี่นะ <coughs> สายการทอดไข่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่นะ แล้วแต่ใครจะมักชอบจะได้เนาะ ฝีมือไม่เหมือนกันนะครับ นี่ไข่นั่นไก่นะครับนั่นนะ ลองไปเงียบไปทำผลนะครับ กับข้าวปื้นเมืองบ่แพ้สัตว์ใดในโลกเหมือนกันนะครับนี่นะ แกงกระเดือดนี่โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเลยนะครับนี่ก็ใส่ชูรสรสดีไปอย่างละเล็กละน้อยแต่มันบัดเล็กบัดน้อยสักกำนะครับ <laughs> เปิงว่าเป็นจะว่าเปิงมันเนี่ยของกินล้ำกับอีมล้ำย้อนผงชูรส <laughs> อยู่ที่น้ำพริกแกงด้วยนะครับ <laughs> ผงชูรสนี่เป็นองค์ประกอบมาได้ครับมันอยู่ที่ผงมันอยู่ที่น้ำพริกครับกับคนเนี้ยครับกับการเติมน้ำเติมเอ้ยไม่อยากจะบอก เหมือนน้องซุนฮีเนี่ยกินล้ำแน่นอนครับ นี่ก็ โหระพานะครับต้นหอมหอมป้อมนะครับแกงใส่ไก่นี่ใส่โหระพาปึ้งนะครับ นี่นะนี่ครับ จงลงไป เสียน้องซุนฮีเถอะถ้าบัลล้ำเตะเลยครับเตะเลยครับนี่นะ <laughs> นี่เตะแน่นอนครับนี่นะถ้าบัลล้ำนะ สุดยอดโถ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 จงโหระพาต้นหอมหอมป้อมต้นหอมหอมป้อมก็คือต้นหอม ผักชีนะครับ โหระพาก็คือโหระพานะครับ <coughs> ดูครับสีสันครับหน้าตาน่าทานหรือเปล่า หน้าตาน่ากินก็ครับเต้าคือขนาดครับแรงนี่โถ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  เอาสาวน้อยสาวจีเอารถจิ๊บรถเก่งก็ไม่เอานะครับ อ่ะจิ้มเห็ดกำจิ้มเห็ดกำ จับเบะเองเตะไว้ครับนี่ถ้าบัลลัมเตะนี่ นี่ อีกาถ้าบัลลัมเตะครับตู้สุดยอดครับจับเบะเองเตะไว้ครับนี่นะ มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ด้วยน้องซุนฮีครับ เอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยเถอะครับถ้าบัลลัมเตะครับนี่นะ โถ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 ห่อนแต่ห่อนว่าห่อนใบห่อนบัก ห่อนอย่างห่อนปลาล่ำปลาเหลือเนาะโอ้ย โถ โถโถนี่ก็จะเป็น ทอดไข่ใส่กุ้งนะครับก่อนอื่นน้องซุนฮีขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนเนาะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องนี่ถ้าจะง่อมจะเงาบ้องนะครับเนาะ มามากินข้าวด้วยกันครับโอ้โห ห่อนแตะ เพิ่งเป็นว่าห่อนตับแตกนะครับโอ้ย โถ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  อืมอืมอืมนี่ครับเอาก็เอาน้ำมันแนบแนบแนบมือเห็นหน่อยนะครับเผื่อบ่ให้เข้ามันติดมือเนาะ บางเตี่ยมันกับเข้า เขามันเข้าเย็นนี่เนาะแต่ผมบ่เป็นข้าวเย็นสักเตี่ยครับผมจะส่วนมากจะนึ่งข้าวเฉพาะแม่แรงครับ เพราะว่าตอนเช้าก็กินข้าวหุงตัวเมียครับกินของง่ายๆตอนเช้าครับเพราะว่าบางครั้งเขาก็บ่ว่างเนาะตอนเช้าเนาะ ปะเวอปะเวิร์นครับหนึ่งหนังหนึ่งหนังทั้งลูกน้อยเนาะ ครับกำใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับนี่ รับรองว่าล้ำครับนี่ เหมาะครับ ก็ฮ้อน อืม อีการถ้าบะล้ำใจครับ หอมโหระพา หอมน้ำไม่ส้ม กลิ่นอายของคนเป็นเมืองออกมาตึ้งตึ้ง ไก่กับน้ำไม่ส้ม ไปลืมนะครับพอน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ตัวนะครับ ไก่เปื่อยเลยครับ <coughs> ครับ สมัคร สมัครน้ำแกง ข้าวห่อน เสียงก็ห่อน ลูกเบา กำลังตื่นนอนงอแงครับ มารยาทการกินข้าวกับ ครูบาอาจารย์สอนด้วยครับ กินจะไปหึ้งไม่เสียงนี่นะไม่จะลืมครับครูบาอาจารย์สอนนะแต่มันเป็นสันดานของตัวผมเองครับ ทอดไข่ใส่กุ้งกับไปกินเมื่อนะครับ กุ้งฝอย เหมาะ ทอดไข่ใส่กุ้งกับเหมาะ เมื่อเป็นหัวกูยัง วันนี้ไม่ได้แก้แอลของพ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะมันห้อนล่ำครับ กลายเป็นปิ๊กเป็นล้มนะครับโอ้ มาสู้เตี่ย ห้อนเกิน นะครับ หมูเบาคัดอานะครับ ตัววานมาแจมตัวแหกกัน เหมาะครับ ถ้าบ่ล้ำฮึกเตะของแต่ครับนี่นะ ครับ ครับ ไม้ส้มเนี่ย จับพริกจับเกลือพอดี ของไผ่บ่หัวนี่ถ้าหู้ไปขอสูตรสักกำเนาะ อืม คัดนะครับลูกเบา ห่อนตัวด้วยนะครับ ไก่ ต้มไก่ เอามาเป่าให้ก่อนเนาะ ห่อนเหลือเกิน น้องออกัสนะครับไอ้มิกก็อยู่หั่นนะครับ แต่ว่าบ่ดูแลลูกนะครับ เนี่ย อืมเหลือเกิน ป๊ะ แกงหน่อไม้ส้มแรงนี่ครับ ของแต่ นะครับ อืม เหมาะของแต่ครับเนี่ย อื้อหือ สุดยอดครับ ลูหมูกับแกงไข่ไก่ไปจะลืมแต่นะครับ ใครอยากให้น้องซุนฮีเนี่ยอย่างกินกับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ วันพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรอย่างพ่อแม่พี่น้องก็โปรดติดตามชมกันได้ไหมทั้งเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับ พอเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ และนี่น้องซุนฮีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าบะลำเตะครับ.